ตอนนี้พี่กบอยู่ เมืองยาคุโมะนะยาคุโมะเอ่อน่าจะอยู่เขตของเอ่อฮาโกดาเตะหรือเปล่า แต่ขับออกมาจากฮาโกดาเตะที่ชุมชนตรงเมืองนะ ก็เอ่อขับออกมาได้ประมาณราวๆชั่วโมงนึงแหละแล้วก็แวะทานนู่นทานนี่เหมือนกันเนาะอือฮึ วันนี้ก็จะขับ รถกลับที่โคชิมิสึนะอ่าฮะที่เราอยู่ทางเหนือ แต่ก็ คงจะไม่ทีเดียว อ่ะโดโซ <laughs> เราจะ อืมเมื่อกี้เขาวิ่งผ่านเขาหยุด <laughs> เขาเห็นเราถ่ายรูปหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็เลยว่าให้โดโซเชิญเลย ก็เอ่อคงจะหยุดพักระหว่างทางอีกวันวันหนึ่งสองวันเห็นบอกว่าจะถึงที่เอ่อโคชิมิสึนะอ่าหรือว่าที่ซาโลมะ อ่า เป็นบ้านพักของซาโจ ไซโตซังนะที่เขานัดเพื่อนๆจะปาร์ตี้กันก็มีซูซูกิซังอ่าซาดาโอะแล้วก็ซากุไรเนาะแล้วก็ ซึคิมะแล้วก็คนอื่นๆอีกที่จะมาปาร์ตี้กันนะคะอืมอืม ก็เลยว่า จะขับรถไปถึงที่นู่นเนาะระหว่างทางเราก็จะแวะตอนมาเราก็แวะมาเรื่อยๆนะแล้วก็ไปพักที่ โรงแรมตรงฮาโกดาเตะหนึ่งคืนหนึ่งหนึ่งคืนแล้วก็ทานอาหารสดๆแถวนั้นนะอร่อยมากค่ะไอ้พวก เอ่ออะไรนะ ไข่ปลาแล้วก็ตลาดสดอะไรแถวๆนั้นน่ะนะเดี๋ยวพี่กบก็ถ่ายวิดีโอไว้เยอะแยะแล้วล่ะแต่เดี๋ยวขอเวลาตัดต่อเนาะแล้วก็ทำคลิปจะได้เอาลง YouTube อะไรอย่างเงี้ยเออฮะเป็นเชิงการท่องเที่ยวไปความรู้เกล็ดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยพี่กบก็ไม่ค่อยมีความรู้มากแต่ก็พยายามจะหาอะไรอย่างเงี้ยนะอือฮึอืมอากาศดีค่ะที่ฮอกไกโดนะฮอกไกโดเป็นเกาะใหญ่ๆที่สุดนะของญี่ปุ่นนะเออเราขับเลียบทะเลมาค่ะถนนเขาสร้างดีมากค่ะเลียบทะเลมาตลอดเลยอือฮึอืมอีกฝั่งเป็นภูเขาอีกฝั่งเป็นทะเล มันแบบถนนเขา Amazing มากจริงๆเลยอือฮึอืมตอนนี้ยาคุโมะอากาศอยู่ที่สิบสามองศามีฝนตกปรอยๆนะอือฮึแล้วก็เอ่อถ้ายังอยู่เมืองนี้หรือเมืองใกล้เคียงเนี่ยอากาศก็จะลดลงเรื่อยๆตอน ตอนเย็นนะเห็นว่าจะอยู่ที่หกองศาห้าองศานะคะเอ่อขนาดนี้ยังไม่ถือว่า หนาวจน <laughs> หนาวจนจับ จับเข้ากระดูกไขสันหลังนะ เพราะว่าวันที่พี่กบนอนอยู่คืนนึงก็ ลบสามองศา <laughs> เหมือนนอนอยู่ในตู้เย็นตอนนั้นอืมอืมนะเนาะเออ หาที่พักไม่ได้นะเออที่ญี่ปุ่นบางทีก็ต้องเออไม่ใช่มา walk in แล้วก็หาหากันนะอืมเพราะว่าตอนนั้นพี่กบก็ลองเดินถามดูแล้วอะก็เต็มนะไม่มีนะอืมเราต้องเราต้อง booking มานะคะอืมแต่คนญี่ปุ่นชีวิตเขาเหมือนนอนในรถก็ได้นะเออเพราะว่าพี่กบเห็นคนที่ทำรถบ้านนะอืมแล้วก็รถธรรมดานี่แหละแล้วเขาก็นอนกันอยู่ในบ้านเนาะอือฮึเอ้ยนอนกันอยู่ในรถเหมือนบ้านนะเออแล้วแต่ว่าต้องจอด ตรงที่เป็นห้องน้ำสาธารณะนะคะ เป็นห้องน้ำสาธารณะนะ ที่เขามีบริการนะ เออตรงนั้นก็จะมีแบบว่าห้องน้ำให้ใช้อะไรอย่างเงี้ย ตอนเช้าตื่นมาเราก็จะล้างหน้าล้างตาแปรงฟันได้เนาะ ตรงนั้นก็จะอาจจะไม่อันตราย เพราะว่าคนจอดนอนกันเยอะเนาะอือฮึเดี๋ยวว่าพี่กบช่วงนี้เดี๋ยวว่าจะขอแวะออนเซ็นด้วยนะ ระหว่างทางกลับ อือฮึอือฮึตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะเลย แดดออกแล้วด้วยอือฮึฝั่งนู้นเป็นนู่น เป็นทะเลเห็นไหมเมื่อกี้ที่กบวิ่งข้ามไปฝั่งนู้นอ่ะเนาะอือฮะ <laughs> โอเค ตอนนี้แค่นี้ก่อนนะ